ปัจจุบันสิ่งที่นักลงทุนทองคำต้องทราบนะครับ ก็คือว่าทองคำตอนนี้นะ ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ทั้งระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับ โดยสิ่งที่นักลงทุนทองคำครับต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ก็คือว่าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 1,930 เหรียญนะครับ สวัสดีครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลา 5:30 พอดีเป๊ะนะครับ ก็ทำรายการให้นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำนะครับ จะได้นำคำแนะนำวันนี้นะครับรวมถึงแผนการซื้อขายทองคำนะครับ ไปปรับใช้ได้นะครับ ในช่วงของวันที่ 27 จนถึง 29 มีนาคม 66 ได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้คลิปก็จะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้สรุปแล้วก็เอาแต่แบบเนื้อๆเลยนะครับ จะได้นำไปใช้กันได้เลยนะครับ ในวันจันทร์จนถึงวันพุธเลยนะครับ อ่ะย้อนไปดูเมื่อวันศุกร์ก่อนแล้วกันนะครับ วันศุกร์เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันก็ปิดตลาดได้นะครับ ที่ราคา 1,978 เหรียญนะครับ ก็มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 34.20 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ก็ปิดตลาดนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับราคา 31,950 จนถึง 32,050 บาทต่อบาททองนะครับ ปัจจุบันสิ่งที่นักลงทุนทองคำต้องทราบนะครับ ก็คือว่าทองคำตอนนี้นะ ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ทั้งระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับ โดยสิ่งที่นักลงทุนทองคำครับต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ก็คือว่าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 1,930 เหรียญนะครับ แน่นอน สำหรับคำถามที่อยากรู้กันนะครับ ว่าทองคำเนี่ยจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้บ้างไหมนะครับ ชาวเหวตอนนี้ก็ลุ้นตัวโก่งอยากให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาได้บ้างนะครับ ทองคำจะย่อตัวลงได้เท่าไหร่ในอาทิตย์หน้านะครับอ่ะตอบคำถามให้เลยครับว่า เป้าหมายแรกนะครับที่ราคาทองคำครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาหรือปรับตัวลงมาได้นะครับ จะอยู่ที่กรอบราคา 1,965 จนถึง 1,967 เหรียญนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ 2 ครับ ทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาครับอยู่ที่กรอบราคา 1,948 จนถึง 1,950 เหรียญนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ 3 ครับ ทองคำมีโอกาสลงมาได้ที่ 1,930 จนถึง 1,935 เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าทั้ง 3 กรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำย่อลงมาได้จริงนะครับ เข้าตามกรอบนี้นะครับ ใครที่รอดักเปิดซื้อ buy ครับ สามารถเปิดซื้อ buy ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันหลุดต่ำกว่า 1,930 เหรียญลงไปได้นะครับ ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางครับ ฉะนั้นแล้วชะลอการเปิดซื้อ buy ไว้ก่อนครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,930 เหรียญลงไปได้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดอาทิตย์หน้าทองคำมันเกิดพลิกเกม หลุดต่ำกว่า 1,930 เหรียญลงไปได้ เทรนขาลงระยะกลางนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ เป้าหมายกำไรขาลงนะครับ ก็จะลงต่อนะครับ ไปที่ราคา 1,910 1,895 แล้วก็สุดท้ายครับอยู่ที่ 1,880 เหรียญครับ นี่คือเป้าหมายสุดท้ายที่ผมคำนวณได้ในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ต่อมา แต่ ถ้าเกิดในอาทิตย์หน้าครับ ราคาทองคำนะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริงก่อน ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังยืนเหนือราคา 1,930 เหรียญได้อยู่ ก็แปลว่าเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อ อยากจะให้ชัวร์จริงๆนะครับ รอทองคำเนี่ยมันทะลุราคา 1,987 เหรียญให้ได้ก่อนนะครับ เป็นไม้แรก 1987 นะครับ ตั้งซื้อ buy stop รอไว้เลยครับ ทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา 1993 จนถึง 1995 นะครับ ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งซื้อ buy stop รอที่ราคา 1995 ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 2,002 จนถึง 2004 นะครับ 2002 จนถึง 2004 นะครับ ไม้ที่ 3 ครับ รอทองคำครับ ทะลุ 2,000 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็รอปิดกำไรที่ราคา 2007 จนถึง 2009 นะครับ แล้วก็มาที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อที่ 2009 นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 2015 จนถึง 2017 เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปถึงราคา 2020 เหรียญเลยก็ได้นะครับ แน่นอนครับ มันก็จะเป็น new high ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ก็ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยละกันนะครับ ถ้าเกิดเอาตามหลักเทคนิคกราฟนะครับ ทองคำเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนักลงทุนทองคำครับ ลองเสี่ยงเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ มันก็จะถูกต้องตามหลักการเทคนิคกราฟมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เอาลางสังหรณ์เอาความรู้สึก เอาความคิดเห็นส่วนตัว ผมเองคาดการณ์ว่าทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ เพื่อที่จะลงไปทดสอบด่านราคา 1,800 1,930 จนถึง 1,935 เหรียญสักครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเปิดขาย sell ในช่วงนี้นะ ลองเสี่ยงเปิดขาย sell ได้นะครับ ลุ้นให้ทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงไปทดสอบด่านแรกเนี่ยที่ 1930 จนถึง 1935 นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นฝั่ง sell เรื่อยๆ แต่ให้ยึดเอาด่านราคา 1,987 เหรียญเป็นเกณฑ์ในการ stop loss หรือว่าตัดขาดทุนนะครับ แต่สมมุติถ้าใครอยากเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ก็เปิดซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แค่ยึดเอาด่านราคา 1,930 เหรียญเป็นเกณฑ์ในการตัดขาดทุนเช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าในอาทิตย์หน้านี้ครับ นักลงทุนทุกท่านครับ ทราบแล้วว่ากรอบทองคำนะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 1930 จนถึง 1987 นะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ ย้ำนะครับ เล่นตามเทคนิคกราฟ ให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับ ย่อลงมาแล้วก็เข้าซื้อ หลุดต่ำกว่า 1930 นะครับ stop loss หรือไม่ก็ชะลอการเปิดซื้อ buy ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดทองคำทะลุ 1987 ขึ้นไปได้ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องกังวล ในส่วนของคนเล่นเปิดขาย sell นะครับ ก็แน่นอนครับ อยากเล่นก็เล่นไป ยึดเอา 1987 เป็นเกณฑ์ในการ stop loss เท่านั้นพอนะครับ วันนี้สั้นกระชับนะครับ มีแค่นี้นะครับ ในส่วนของคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% นะครับ สรุปเลยครับดังนี้เลยครับ ตอนนี้นะ ทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ โดยจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ จะอยู่ที่ราคา 31,550 บาทต่อบาททองนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะครับทองคำนะครับ ย่อลงมาครับให้เปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลยนะครับ ยึดเอา 31,550 บาท เป็นเกณฑ์เอาไว้ ยืนเหนือราคานี้ย่อลงมาก็ซื้อซื้อซื้อไปนะครับ หลุดต่ำกว่า 31,550 บาทลงมาได้ ชะลอการเปิดซื้อไว้ก่อนนะครับ คำถามต่อมา แล้วทองคำจะย่อลงมาได้เท่าไหร่นะครับ ถึงควรจะเข้าซื้อบายดีนะครับตอบเลยครับ ทองคำย่อลงมาเป้าหมายแรกนะที่ 31,870 ซื้อ เป้า 2 ลงมาที่ 31,660 ซื้อ เป้า 3 ลงมาที่ 31,550 บาท ซื้อนะครับ มี 3 เป้าที่ให้ซื้อได้นะครับ เพราะอะไร หลุดต่ำกว่า 31550 ไม่ซื้อแล้วนะครับ มันจะเป็นเทรนขาลงระยะกลาง แต่สมมุติถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันดีดตัวขึ้นไปทะลุ 32,120 บาทได้นะครับ ให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยนะครับ เป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ 32,230 นะครับ จนถึง 32,300 บาทถ้วนเลย และถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ทะลุ 32,230 บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับ เป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ 32,350 บาท จนถึง 32,400 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วถ้าเกิดทะลุราคา 32,300 บาทขึ้นไปได้ด้วย เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ 32,450 จนถึง 32,500 บาทต่อบาททองนะครับ ส่วนคนที่อยากเล่นเปิดขาย sell ตอนนี้เล่นได้ไหมตอบเลยครับ อยากเสี่ยงนะครับ เล่นฝั่งเปิดขาย sell เล่นได้นะครับลุ้นทองคำนะครับ มันปรับตัวลงต่อเนี่ยตามเป้าหมายข้อที่ 2 เมื่อกี้ที่ให้ไว้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเล่นเปิดขาย sell แล้วทองคำเนี่ยมันดันดีดตัวขึ้นไปทะลุด่าน 32,300 บาทขึ้นไปได้ ต้องยอมตัดขาดทุนแล้วก็ stop loss ออกไปก่อนนะครับ อย่าเสี่ยงถือเอาไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะโดนลากได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับห้ามลืมเลยก็คือว่าถ้าราคาทองคำนะครับหลุดต่ำกว่า 31,550 บาทลงไปได้นะครับ ทองคำจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ อาจจะลงไปได้ถึงราคา 31,100 จนถึง 31,200 บาทต่อบาททองนะครับ ก็คงมีแค่นี้ครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะ ใครอยากซื้อก็ซื้อ ใครอยากเปิดขายก็เปิดขายนะครับ ก็ลองเอาจุด stop loss ลองเอาจุดเข้าซื้อขายต่างๆนะครับ ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ คงมีแค่นี้แหละนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยววันพุธนะครับ คลิปเฉพาะกิจเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ สวัสดีครับ